ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อ ในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า พระวรสารนั้นพระเยซูเจ้า ก็เตือนบรรดาศิษย์ของพระองค์ หลังจากที่พระองค์ ได้ประจักษ์ให้พวกเขาได้เห็นในห้องชั้นบนนั้นก็ตกใจกลัวตามๆกันพระองค์ก็บอกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลาย แล้วก็หลายคนก็กลัวว่าคิดว่าพระองค์เป็นผีนะครับแต่พระองค์ตรัสว่าท่านวุ่นวายใจทำไมเหตุใดท่านจึงมีความสงสัยในใจจงดูมือและเท้าของเราสิเป็นเราจริงๆ จงคลำตัวเราดูเถิดผีไม่มีเนื้อไม่มีกระดูกอย่างที่ท่านเห็นว่าเรามี แล้วก็พระองค์ต้องพิสูจน์ว่าเนี่ยพระองค์เป็นมนุษย์จริงๆจึงบอกว่ามีอะไรกินบ้างเอามาให้ดูซิเดี๋ยวจะกินให้ดูนี่นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพระองค์ก็บอกว่า ท่านจะต้องไปประกาศในพระนามของพระองค์ให้นานาชาติกลับใจ เพื่อรับการอภัยบาปโดยเริ่มจากกรุงเยรูซาเล็มท่านทั้งหลายเป็นพยานถึงเรื่องทั้งหมดนี้ ก็แน่นอนเห็นจะๆอย่างนี้แล้วไม่ไปพูดอะไรเลยก็เหมือนกับคนใบ้ บางทีพวกเราจะต้องดูตนเองด้วยนะครับว่าความเชื่อที่เรามีนั้นเป็นความเชื่อที่มั่นใจขนาดไหนถ้ามั่นใจเราไปพูดให้คนอื่นฟังบ้างหรือเปล่า ถ้าเห็นว่าพระเยซูเจ้าเน้นอยู่ในบทอ่านเนี่ยเน้นอยู่3เรื่องก็คือ พระองค์กลับคืนชีพ อันที่สองก็คือ ความจำเป็นของ ไม้กางเขนว่าพวกเราจะต้องแบกไม้กางเขนและอย่างที่สามก็คือเราทุกคนมีหน้าที่ในการประกาศความเชื่อของเราแก่นานาชาติ ประการที่หนึ่งนั้น ความเชื่อในการกลับคืนชีพ พระเยซูเจ้า ตรัสว่า ดูสิเนี่ย ฉันกินเนี่ยฉันมีชีวิต แล้วก็มาสัมผัสตัวฉันหน่อยสิเนี่ยฉันไม่ใช่ผีแต่ว่าเป็นพระเยซูเจ้าจริงๆและฉันได้กลับคืนชีพแล้ว ประการที่สองก็คือความจำเป็นของไม้กางเขน พระเยซูเจ้าก็บอกว่า มีเขียนไว้ว่า พระเมสสิยาหรือพระผู้ไถ่เนี่ย จะต้องทรมานแล้วก็กลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตาย อันนี้ก็เป็นข้อความเชื่อของพวกเราคาทอลิกนะครับ ประการที่สามนั้นมีความจำเป็นเร่งด่วนเหมือนกันในการที่จะประกาศข่าวดี พระเยซูเจ้า บอกว่า พระเป็นเจ้าให้อภัย เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำบาปแล้วให้กลับใจ แล้วก็ ให้กลับมาเป็นลูกของพระองค์เสียใหม่ นี่ก็คือข่าวดีที่ บางทีพวกเราไม่สำนึกเลยว่าเอ๊ะเป็นข่าวดีที่เราเก็บไว้คนเดียวหรือเราควรจะไปพูดกับคนอื่น เราพูดกับคนอื่นได้ทุกเรื่อง แต่เรื่องพระเยซูเจ้าเราพูดได้ไหม ดีที่สุดด้วย และเป็นหน้าที่ของเราด้วย แต่ถ้าเราจะพูดเรื่องพระเยซูเจ้า เราก็ต้องอ่านพระคัมภีร์ คุ้นเคยกับพระคัมภีร์บ้าง ถึงจะได้พูดได้เต็มปากเต็มคำจริงไหมครับ ขอให้พี่น้องได้ขยันอ่านพระคัมภีร์เป็นต้นในช่วงที่เราเพิ่งผ่านทรมานมา แล้วก็การกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้านำความหวังให้แก่ชาวโลกนะครับ สวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์ท่านสามารถติดตามรับฟังอีกครั้งในทุกต้นชั่วโมง